นายศิวัช ฟูบิน ปลัดจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพะเยา พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดพะเยาและนักท่องเที่ยว ร่วมประกอบพิธีเวียนเทียนทางน้ำกลางกว๊านพะเยา ครั้งที่ 54 เนื่องในวันวิสาขบูชา ประจำปี 2568 โดยใช้ขบวนเรือพายพื้นบ้านจำนวนกว่า 20 ลำ เวียนเทียนทางน้ำ บริเวณวัดติโลกอาราม กลางกว๊านพะเยา ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่มีอายุกว่า 520 ปี ที่จมอยู่ภายในบริเวณกว๊านพะเยา โดยกิจกรรมดังกล่าว เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิตของชุมชนรอบกว๊านพะเยา และเป็นการประชาสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยา มีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก สำหรับการจัดกิจกรรมงานเวียนเทียนทางน้ำกลางกว๊านพะเยา หนึ่งเดียวในโลก ประจำปี 2568 ณ ท่าเรือวัดติโลกอาราม อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา กำหนดจัดกิจกรรม 3 ครั้งได้แก่ เนื่องในวันมาฆบูชา วันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 เนื่องในวันวิสาขบูชา วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 และในวันอาสาฬหบูชา ในวันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม 2568 ณ บริเวณท่าเรือวัดติโลกอาราม และวัดติโลกอาราม ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เนื่องในวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา และวันอาสาฬห